สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้ก็มานำเสนอวัตถุมงคลอีกแล้วครับ พอดี มีวัตถุมงคล สายเขาอ้อฮะ เป็นฤาษีเมตตามหานิยม รุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ก็คือ อาจารย์ห้อง ครบรอบ79 ปีวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงสร้างเมื่อปี 2554 ครับ เดี๋ยวให้ดู เล่าถึงประวัติอาจารย์ห้อง เคยเป็น อดีตเจ้าอาวาส เขาอ้อนะครับ วัด เขาอ้อจังหวัดพัทลุงนะ แล้วท่านก็ ขอปลีกวิเวกก็ได้ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง อาทิเช่นที่มีก็คือ องค์พ่อพญาครุฑเคยทำคลิปแล้ว วันนี้ก็คือ เป็นฤาษีเขาอ้อ รุ่นหนึ่งฤาษีเมตตา ผมเคยทำคลิป เป็นเนื้อ ให้ดูข้างล่างนะครับ วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุง นี่ให้ดู เห็นไหมฮะ น่าจะเห็น ตัดชนวน หน้า ปู่ฤาษีเป็นอย่างนี้ครับ นี่ลักษณะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ก็ไม่มีโค้ดฮะเขียนข้างล่างว่าวัดเขาอ้อ วัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง เป็นฤาษีเมตตามหานิยม ตามชื่อนะครับก็คือเป็น ลักษณะคือลักษณะองค์พ่อปู่ฤาษีก็เป็น ของเขาอ้อ เคยสร้าง ทรงนี้มานะครับ ก็ น่าจะเป็นของอาจารย์เปลี่ยนก็จะเป็นเนื้อโลหะลมดำ ทองแดงลมดำอะไร มีหลายเนื้อครับ สร้างหลายรุ่นแต่นี่เป็นของอาจารย์ห้อง เป็นพระเกจิอาจารย์สายเขาอ้อนะครับ ท่านก็ขึ้นชื่อว่าเก่งสร้างวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ครับ ให้ดูลักษณะ ก็ เผื่อใครเจอก็อันนี้เป็นเอาไว้ดูหาความรู้กันนะครับ อันนี้มีนะครับฤาษีเขาอ้อ อาจารย์ห้องจังหวัดพัทลุง วัดเขาอ้อเลยของวัดเขาอ้อ พุทธคุณทางเมตตา มหานิยม คล้ายๆกับฤาษี นักพจน์นะฮะ ฤาษี ทางออกทางเสกทางเมตตามหานิยม เมตตาค้าขายอะไรเงี้ย อยู่ในกล่อง น่าจะเห็นนะ ฤาษีเมตตามหานิยมรุ่น1อาจารย์ห้องครบรอบ78ปีวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุง2554โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL